ผู้ชายที่เป็นเกย์นั้นเขาจะมีความนุ่มนวลมีความเข้าอกเข้าใจผู้หญิง
เข้าใจผู้หญิง
ฮะแล้วก็จะดูสุภาพแล้วก็จะดูลักษณะต่างๆเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษซึ่งทำให้ผู้หญิงหลายคนประทับใจแต่ถ้าจะคาดหวังไว้ว่าจะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั้นส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะผิดหวังครับ
ช่วงติวรักเต็มร้อย
คุณอันครับ
สวัสดีคุณอันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
คือว่าดิฉันอายุ 28 ปีอะนะคะ
ครับ
ก็ทำงานเป็น Guest Relation คือจะได้มีโอกาสพบเจอกับผู้คนมากมายนะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือว่า ดิฉันได้ไปหลง แอบรักผู้ชายค่ะที่เขา เป็นเกย์นะคะ
ครับ
อืม
ค่ะซึ่ง ผู้ชายท่านนี้ก็แบบ จะแสดงออกให้ทุกคนได้ทราบอะนะคะว่าเขาแบบ
ครับ
เป็นเกย์ที่
เกย์เปิดตัวหรือไม่เปิดตัวครับอ๋อเปิดตัวเลย
ใช่ใช่ค่ะก็คือก็เปิดตัวให้คนอื่นทราบเลยอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีอะไรที่ทำให้คุณ
ค่ะแต่ว่า
มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกรักคนนี้ครับ
คือ ด้วยความที่เขาดีกับเราแล้วก็ความห่วงใยในหลายอย่างหลายอย่างที
อืม อืม
่ เกิดขึ้นในระหว่างการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความผูกพันแล้วก็รู้สึกรักเขามาก
อืม
อืม
คุณรู้สึกประทับใจเขา
จนบางครั้งเนี่ยเคยถามตัวเองว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาขอเราแต่งงานเนี่ย อยากจะลองใช้ชีวิตกับเขาดูอันนี้คือเราผิดปกติหรือเปล่าคะ
อืม
อืม
ผิดปกติหรือเปล่า
จะเป็นไปได้หรือเปล่าคะว่าแบบเราจะทำให้เขาแบบเปลี่ยนแปลงได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ตรงนี้เป็นเรื่องสมมุติที่คุณคิดไว้หรือว่าเขามีท่าทีที่จะขอคุณแต่งงานครับ
อ๋ออันนี้คือแบบว่า คือเขาไม่เคยแสดงออกถึงขั้นแบบว่าจะขอแต่งงานนะคะแต่ว่าด้วยความที่เขาห่วงใยหรือว่าเวลาเราเจอกันการทำงาน
ครับ
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เขาจะพยายามทำให้เรารู้สึกว่า
ครับ
เขาอยู่เคียงข้างเราเรารู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ไหมคะถ้าเกิดว่าสมมุติว่า ความสัมพันธ์ของเราได้คืบหน้าไปจนถึงขั้นที่เขาอาจจะมีใจตรงกับเราแล้วถึงขั้นแบบว่าเราแต่งงานกันอะไรเงี้ยคือเราจะทำยังไงให้เขาแบบว่าเปลี่ยนแปลงได้
คุณอันเปลี่ยนตัวเองให้หมดรักเขาเนี่ยง่ายกว่าครับ
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะหมอ
เปลี่ยนผู้ชายที่เขาเป็นเกย์ให้เขามารักชอบผู้หญิงเนี่ย คุณเปลี่ยนใจตัวเองให้หมดรักเขาง่ายกว่าครับ
ง่ายกว่าอ๋อ
ต้องถามว่าจริงๆต้องพิจารณาว่าโอกาสที่เขาจะมาขอร่วมใช้ชีวิตกับคุณแล้วประสบความสำเร็จนั้นเป็นไปได้แค่ไหน
คุณหมอ
เพราะว่าตรงนี้เป็นอาจจะเป็นจากความรู้สึกโรแมนติกอาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณฝันไว้ว่าโอ้เขา
ค่ะ
take care เอาอกเอาใจคุณดีแล้วเขาก็เวลาคุณอยู่ใกล้ชิดเขาคุณรู้สึกผูกพัน
อืม
แต่ต้องถามว่าโอกาสที่เราจะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเป็นไปได้หรือไม่
อืม
เพราะคุณจินตนาการไปว่าสมมุติถ้าเขามาขอแต่งงานอะไรต่าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
ๆตรงนี้คือความคิดของคุณนะครับความคิดของเขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อืม คือ
แต่ว่าบางที คือก็บางครั้งก็ต้องมานั่งร้องไห้เวลาที่แบบ เราเห็นเขาไปนั่งคุยกับผู้หญิงคนอื่นหรือว่าไปแคร์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ take care คุณอยู่คนเดียว เราจะเจอได้กรณีที่เราจะเจอได้มากก็คือคนที่ผู้ชายที่เป็นเกย์นั้นเขาจะมีความนุ่มนวลมีความเข้าอกเข้าใจผู้หญิง
เข้าใจผู้หญิง
ฮะแล้วก็จะดูสุภาพแล้วก็จะดูลักษณะต่างๆเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษซึ่งทำให้ผู้หญิงหลายคนประทับใจแต่ถ้าจะคาดหวังไว้ว่าจะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั้นส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะผิดหวังครับ ผมคิดว่าคุณประทับใจได้แต่
ค่ะ
ไอ้ที่จะคาดหวังว่าจะมาเป็นสามีภรรยาคงยากครับ
อืม อืม
ทีนี้ถามแทนใจคุณอันว่ามันอาจจะทำให้อย่างคุณอันคือได้รับความใกล้ชิดความเอาใจใส่เราก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเขาไม่พึงใจเราเขามาเข้าใกล้เราทำไมหรือมาเอาใจใส่มาดูแลเราทำไมถ้าเราคิด
เออใช่ค่ะ
ว่าถ้าเป็นผู้ชายมาดูแลเราอย่างนี้เขาน่าจะรักเรานะอาจจะ
เออ
นั่นคือความคิดของผู้หญิงครับ
มีใจนิดๆแต่
ใช่
แต่ว่าจะเห็นว่า
ว่าเวลาเกย์เขาเข้ามาอย่างนี้เพราะอะไรอะคะ
เออทำไม
ถ้าไม่ใช่เพราะเขา
นั่นคือลักษณะของเกย์ครับคือหรือคนที่ไม่ใช่เกย์อย่างผมเนี่ยไม่ใช่เกย์เนี่ยผมก็รู้สึกว่า <laughs> อันนี้ไม่ใช่เรื่องสมมุตินะฮะอันนี้เรื่องจริง <laughs> คือผมไม่ใช่เกย์เนี่ยผมก็รู้สึกว่า take care เอาใจใส่คนนั้นคนนี้ที่เขารู้สึกเป็นทุกข์ใจ
เออ อืมห้าง department store
ขอให้มีความสุขกับความสัมพันธ์เท่าที่มีอยู่ในปัจจุบันเพราะว่านั่นคือสิ่งเท่าที่ นั่นคือ มากที่สุดเท่าที่เขาสามารถให้เราได้ครับ
ความเป็นจริง
ครับ ขอบคุณคุณนันมากนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ